มาภาวนา ภาวนา มาภาวนา ภาวนา ภาวนา มาส่องโลก มาส่องโลก มาส่องโลกด้วยการหยุดใจ จดใจ หยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกาย ศูนย์กลางกายแล้ว แล้วภาวนา มาภาวนา ภาวนา มาส่องโลก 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 ปิ๊ง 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 มาส่องโลก ปิ๊ง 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 มาส่องโลก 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 จงอิ่มเอิบอิ่ม จงอิ่มเอิบอิ่ม ข้าพระเจ้าและคู่กรรมคู่เวร คู่กรรมคู่เวรของข้าพเจ้าสุขใจนะ จงอิ่มเอิบอิ่ม ข้าพเจ้าและทุกๆ ท่านสุขใจนะ สุขใจนะ สุขใจนะ ปิ๊ง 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 มาส่องโลก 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 ใจใส ใส ใจใส ใส ใจใส ใสที่ศูนย์กลางกาย ศูนย์กลางกาย นิ่ง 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 ปิ๊ง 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 มาส่องโลก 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 คูเปอร์ยอดสมอเพชร เจ็ดซิวเทอร์โบเรนโบว์ บรืนบรืน ปิ๊ง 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 มาส่องโลก มาส่องโลก ปิ๊ง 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 มาส่องโลก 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 ใจใส ใส ใส ปิ๊ง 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 มาส่องโลก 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 ปิ๊ง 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 สุขใจนะ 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 มาส่องโลก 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 ปิ๊ง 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 มาส่องโลก ปิ๊ง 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 มาส่องโลก มาส่องโลก จงอิ่ม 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 ข้าพเจ้าและทุกๆ ท่าน สุขใจนะ สุขใจนะ ปิ๊ง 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 ปิ๊ง